เห็นไหมฟ้าครึมๆมาแล้ว ฝนบังเมฆหมดแล้วครับ งานเข้าแล้ว ดีนะมีที่หลบฝนอยู่ ทีลากมาหญ้ามันติด ใบสปริงก็สลัดสลัดเลยนะครับ ถ้ารู้ว่ามันแบบวิ่งสายๆอ่ะ อุ้ย กัด โดน อุ้ยหลุดพอดีเลยครับ ตัวนี้สวย สวยชึบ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 จะไปไหน ไปไหน โอ้ยเอา เยอะกับปลาอยู่เมื่อกี้นี้ ปลาจะลงน้ำเนี่ยครับไซส์สวยเลยนะครับ ก็กัดเป็นเนี่ยครับอย่างที่บอกครับ เวลาถ้าเหยื่อมันไม่มี action นะครับเราลองสลัดดูนะครับ สลัดใบสปรินนะครับตวัดคันนิดหน่อยนะครับช่วยนะครับช่วยเพื่อ ทำให้ใบสปรินเนี่ยมันหลุดออกจากหญ้า หญ้ามันชอบติดใบสปรินครับลูกหมุนเนี่ย โอเคครับก็ไซส์สวยครับฝนมาด้วย นี่ครับไซส์สวยนะครับ กบยางแก้คันจิ๋วครับเนี่ยครับ คือเป็นเหยื่อเล็กครับแต่ว่าเก็บได้ทุกไซส์ครับ โอเคครับก็นี่ครับฝนให้ดูฝน เห็นไหมครับขาวชวดเลย โอเคกบยางแก้คันรู้เรื่องสุดยอด